กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับสาวทาสพนมในต่างแดนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องสาวทาสมาแล้วเด้ออิสตันบูลแกรนด์พลาซ่าพี่น้องอันนี้ อันนี้เพิ่นอนุรักษ์เฮ็ดไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะลูก เบิ่ง อันนี้เป็นแกรนด์พลาซ่าเด้อจ้ะพี่น้อง ของเก่าแก่ ของเก่าแก่ เพิ่นอนุรักษ์ไว้พี่น้องเป็น เอ่อ Baby house like this. Yeah. เอ่อถามประวัติแล้วอ่าคุณสาว่าเป็น พันพันปีอ่ะพี่น้อง เนี่ย ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเสาหลักเมืองนี่บ่ เนาะจ้ะพี่น้อง บาซานี่ยะ ที่รักบาซามาซะ ลูก เนี่ย ประวัติเพิ่นก็สิมีบอกอยู่ในไอ้หลักน้อยนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้คือแกรนด์พลาซ่าพี่น้อง บ้านนี่บ่แม่นว่าบ่แม่นหลังนี้ก็แม่นนี่หลังที่หลังที่สถานให้ดูเนี่ยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้เป็นแกรนด์พลาซ่าพี่น้องแกรนด์พลาซ่าเด้อคันผู้ใดมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสนั่งรถนั่งรถบัสมารู้จริง ๆ อยู่เพราะว่าบ่ได้นั่งรถไฟเพราะมันใกล้กับโรงแรมที่สาวทาสอยู่เนาะจ้ะนั่งมาหน่อยเดียวเนาะจ้ะพี่น้องบ่พอห้านาที สาวทาสได้เดินเอาจากที่สาวทาสได้ลงเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสเดินเอาโอ้พ่อลูกเขาเจ้าเล่นกัน อืม นี่ อันอันนี้สามารถไปได้ตลอดทางเลยเนาะในรถไฟฟ้าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะนี่จังสิ มีทั้งขาไปขากลับสะดวกสบายแล้วก็บ่แพงพร้อมพี่น้องเอ้ยปลอดภัย เนาะจ้ะ เนี่ย
Mama, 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 Mama,
เมืองเมือง
Mama,
มาพ่อลูกก็จะเล่นกันแล้ว เล่นนี่ซ้ำกัน มีการเล่นกันไปกันมาให้กันอีกเด้อพี่น้อง อืมจักรยานต่ำดากค่ะแม่ อืม อันนี้ก็เป็น ของทางทางออกหรือทางเข้าสถานก็จำไม่ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะเป็นของเกรนฟาซ่านะจ๊ะพี่น้องเนาะ เนี่ย คนหลายมานี่ สถานใส่เบิ่งรอบๆล้อมรอบ นักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจคือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าประวัติของเพิ่นบ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ประวัติของนี่ล่ะ บ่ธรรมดาพี่น้อง ผู้ใดมาถึงจุดนี้ก็ถือว่าโอเติบบ่แม่นแต่หลักนี้ยักเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นโบสถ์สองหลังนี่แม่นบ่นี่ กะ กะอันเดียวกันกับ ลักลักนี่คือกันพี่น้องนี่ มีหนึ่งมีสองแล้วก็มีตึกที่สามหันยาวไปพุ่นจุดไปฮอดตึกพุ่นแหละ อืม แต่เขาเจ้ามาปรับปรุงเฮ็ดเป็นแบบแนวใหม่พี่น้องแต่ว่ายอมรับเขาเจ้าอีหลีเพราะว่าเขาเจ้าดูแล ความเป็นดึกดำบรรพ์ความเป็นประวัติของประเทศบ้านเพิ่นได้ดีเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นจะบ่ บ่เฮ็ดให้เสียหายน่ะยังมีตกลูกตกหลานให้ ให้ลูกหลานเพิ่นได้เบิ่งได้รับชมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถือว่าเป็น เป็นเป็นเป็นสมบัติที่ดีของที่เพิ่นดูแลอนุรักษ์รักษาไว้ให้ลูกหลานเพิ่นได้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็ชาวต่างชาติต่างเมืองก็ได้เข้ามาเบิ่งนำอีกนักท่องเที่ยวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เนี่ยรถไฟก็รอผู้โดยสารอยู่พี่น้องเพิ่นบ่ทันได้ไป อ่าไปแล้วเว้าบ่ทันขาดคำ
Look, he, he give food. Look.
อืม ไปแล้วผู้ผู้บ่าวเอาข้าวให้นกละ
Hey, go.
อืม
Go. One, two, three.
นกอิ่มละนกอิ่มละ นกอิ่มละพ่อใหญ่นกบ่กินดอกพูมันง้อยง้อยค้อนกันเบิดแล้วพอ นกอิ่มแล้วจ้า
They're writing everything.
อืม อันนี้ก็จะเป็น สถานก็สิอ่านบ่ออกดอกเนาะจ้ะแต่สถานใช้เบิ่ง เนี่ย ออกจากมานี่ เนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย ออกแต่ อันหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ย คันผู้ใดมาก็สิเบิ่งตามแผนตามอันนี้แหละเนี่ย เนี่ยก็สิเป็นประมาณในรูปที่เพิ่นน่ะเห็นเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิพื้นที่สีเหลืองนี่แม่นเบิดเด้แม่นอันเดียวกันเบิด แวอ่า
This come from another country they put here long time before.
อ่า เออพี่น้องแม่นอีหลีนี่เด้ภาพเก่านี่เด้ภาพเก่าก่อนอันนี้ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่พี่น้อง อันนี้เป็นภาพเก่าที่ยังสมบูรณ์อยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่เห็นอยู่บ่เด้ แล้วก็สิเป็นภาษาอังกฤษพี่น้อง ภาษาสิเก็บเป็นไว้เป็น memory เอ่อ ในปีของอ่า fourteen fourteen fifty-three พี่น้อง ออกจาก fourteen fifty-three แล้วก็มามาหยุดตรงที่ one hundred forty-seven โอน แล้วก็กลับลงมาจากอ่า sixteen ninety-five จบจากหันแล้วก็ออกมา seventeen zero four เด้อ ก็เป็นเขตที่อีหยังที่ภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะเป็นเขตที่ภูมิใจเลย อันนี้จะเป็นภาษาตุรกีเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะออกจากมานี่เนาะจ๊ะ ก็สามารถสโลแกนในตัวนี้ได้คันผู้ใดอยากเข้ามารับชมเนาะจ๊ะพี่น้อง ป้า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  stand there stand there สองพ่อลูกกัน นะพ่อลูกเขาเจ้าไทยเด้อจ้ะพี่น้องเป็นประวัติไว้ โอเค Very sweet. But you have to take me. I want to stand there.
Deniz.
And take turn that place like me and Dennis.
Can close.
Dennis, come here. Come here with me. Papa, look here.
ได้แล้วสาวถาดได้ภาพสวยๆแล้วพี่น้องนะ โอเคแล้วจ้ะพี่น้องสาวถาดก็จะได้อัปเดตรีวิว อ่า ชุมชน ชุมชนดึกดำบรรพ์พันปีเนาะจ้ะพี่น้องนะ
You want like this?
You want with papa? You want with papa? นี่เด้อจ้ะพี่น้องรักเมืองก็ว่าได้นะจ้ะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวธาตุพนม แกรนพาซ่าบ๊ายบายจ้า